เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเราได้รู้จักวิธีการซื้อขายอนุพันธ์ด้วยโปรแกรมสตรีมมิ่งและการใช้งานฟังก์ชัน Stop Order กันไปแล้ว ในสัปดาห์นี้จะมารู้จักกับโปรแกรม MetaTrader โฟร์ หรือที่เราเรียกกันว่า MT โฟร์ ซึ่งจะสามารถนำมาใช้ซื้อขายสินค้าของตลาด TFEX ได้ในเร็วๆนี้ โปรแกรมนี้เป็นเครื่องมือช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการซื้อขาย ด้วยการนำระบบคอมพิวเตอร์ มาช่วยจัดการการส่งคำสั่งซื้อขายแบบอัตโนมัติทำให้ผู้ลงทุนสามารถควบคุมความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้น และออกแบบกลยุทธ์การลงทุนให้เหมาะกับความต้องการ รวมถึงลดการใช้อารมณ์ในการตัดสินใจลงทุน เมื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมาก็จะได้พบกับหน้าจอนี้ ส่วนที่ หนึ่ง จะเป็น menu bar และ toolbar เครื่องมือสำหรับการวิเคราะห์ ส่วนที่ สอง Market Watch แสดงรายละเอียดของราคาเสนอซื้อเสนอขายของสินค้าต่างๆ ส่วนที่ สาม Navigator เป็นส่วนที่แสดงชื่อ เลขบัญชีการลงทุนของเรา และเมนู Expert Advisor หรือ อี เอ ที่รองรับโปรแกรมซื้อขายแบบอัตโนมัติ ส่วนที่ สี่ คือกราฟสินค้า ผู้ลงทุนสามารถเลือกแสดงผลกราฟได้ถึง สาม ประเภทหลักคือ Bar Chart Candlestick และ Line Chart ซึ่งรองรับ indicator ที่มาพร้อมกับโปรแกรมมากกว่า ห้าสิบ รูปแบบ ส่วนที่ ห้า เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับคำสั่งซื้อขาย การใช้คำสั่งซื้อขายในโปรแกรม MetaTrader โฟร์ สามารถทำได้ สอง วิธีคือ ใช้คีย์ลัดโดยกด เอฟ เก้า หรือคลิกขวาที่กราฟ Trading New Order จะปรากฏ box แสดงรายละเอียดเกี่ยวกับการส่งคำสั่งซื้อขายขึ้นมา โดยมีรายละเอียดที่เราระบุเพื่อส่งคำสั่งดังนี้ หนึ่ง Symbol สินค้าที่ต้องการซื้อขาย สอง Volume สัญญาซื้อขายที่ต้องการเทรด สาม Stop Loss ราคาที่จะให้ปิดออเดอร์อัตโนมัติเมื่อขาดทุน สี่ Take Profit ราคาที่จะให้ปิดออเดอร์อัตโนมัติเมื่อกำไร ห้า Comment เราสามารถใส่คอมเมนต์สำหรับออเดอร์ที่จะเปิด หก Type ระบุการส่งคำสั่ง โดยแบ่งออกเป็น สอง รูปแบบให้เลือกคือ Instant และ Market Execution คือเมื่อต้องการเปิดออเดอร์ทันที และ Pending Order คือเปิดออเดอร์แบบ Pending หรือรอให้ราคามาถึงจุดที่เราต้องการ ถึงจะทำการเปิดออเดอร์ เจ็ด Sell เปิดออเดอร์ขาย แปด Buy เปิดออเดอร์ซื้อ เราสามารถเลือกการเปิดออเดอร์เป็นแบบ pending หรือรอให้ราคามาถึงจุดที่เราต้องการ ถึงจะทำการเปิดออเดอร์ โดยสามารถเลือก pending order type ได้ สี่ ประเภทคือ buy limit คือทำการซื้อเมื่อราคาปัจจุบันอยู่สูงกว่าราคาที่เราจะซื้อ sell limit คือทำการขายเมื่อราคาปัจจุบันอยู่ต่ำกว่าราคาที่เราจะขาย buy stop คือทำการซื้อเมื่อราคาปัจจุบันต่ำกว่าราคาที่เราจะซื้อ sell stop คือทำการขายเมื่อราคาปัจจุบันอยู่สูงกว่าราคาที่เราจะขาย ถ้าต้องการปิดออเดอร์ให้ดับเบิลคลิกที่รายละเอียดของออเดอร์ จะมีหน้าต่างแสดงขึ้นมา แล้วเลือก Type เป็น Instant Execution และกดปุ่ม Close เพื่อปิดออเดอร์ มาถึงตรงนี้ทุกท่านคงรู้จักโปรแกรม MT โฟร์ เบื้องต้นกันแล้วนะครับ การเรียนรู้ TFEX ไม่ใช่เรื่องยาก ผู้ลงทุนที่สนใจสามารถสอบถามได้ที่โบรกเกอร์ TFEX ที่ท่านใช้บริการ หรือเว็บไซต์ของ TFEX ดับเบิลยู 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 ดอท ทีเฟกซ์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช